ร้านคณาธิปวัสดุก่อสร้างจ้าอ่าวันนี้มีโปรโมชั่นลดราคาเหล็ก อ่าปกติ เหล็กเราตอนนี้ก็ยัง น่าจะมีโปรอ่ะอ่าพูดกันตรงๆเลยจัดโปร ลดราคาต่ำกว่าเดิมอีกอ่าและแถม ถ้าลูกค้ามารับเองเราก็จะลดให้อีกเส้นละสิบห้าบาทต่อเส้น ในกรณีที่ลูกค้ามารับเหล็กเองอ่ะเอาวันนี้เรามาดูกันอ่ะกำลังจัดเตรียมส่ง เหล็กเลยตอนนี้รถ รถใหญ่ๆกำลังจะออกแล้ว อ่าโอเคเนาะ อ่า มาก่อนได้ก่อนครับตอนนี้เหล็กเรากำลังทำราคากระตุ้นเศรษฐกิจเพราะว่าตอนนี้ราคา สินค้าอะไรต่างๆมันเพิ่มสูงมากขึ้นทำให้ รายจ่ายของลูกค้า มันเพิ่มมากขึ้นเราก็จะโปรโมชั่นเหล็กลดราคาต่ำลงไปอีกอ่ะขายราคาทุนกันไปเลยถ้ามารับเองเราลดให้อีกเส้นละสิบห้าบาทต่อเส้นที่ร้านคณาธิปวัสดุก่อสร้างลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรครับสวัสดีจ้า